รายการ รายการอะไรคะ Hot News ครับ เรามารายงานสถานการณ์น้ำที่จังหวัดอ่างทอง
กลัว <chuckles>
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เป็ดกันว่าได้รับความเดือดร้อนแค่ไหนนะคะ
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
เจ้าเป็ด น้ำท่วมได้รับความเดือดร้อนไหมฮะเจ้าเป็ด เจ้าเป็ดบอกว่าได้รับได้รับเหรอแต่ต้องหนีน้ำขึ้นมาอยู่ข้างบนใช่ไหมเจ้าเป็ด ใช่ไหมใช่เจ้าเป็ดบอกใช่ดูดูนี่ดูครอบครัวเป็ดได้รับความเดือดร้อนนู่น
ป้าคุย
ทุกตัวต้องมายืนกั้นอยู่บนกระสอบทรายหมดเลย
<chuckles>
ถึงตาย
ป้าคุยกับเป็ดรู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่องนี่มาสัมภาษณ์เป็ด
เออ
ดูดูดูนี่กูให้กล้องตามมาดูนี่หลังคาดูดิ หลังคาที่เคยอยู่สูงๆมิดเลยกูดูดิมิดน้ำเลยอ่ะ
จากที่เราเคยเดินลงไปบันไดไม่เจอบันไดแล้วอะ
อืม แล้วดูดิศาลาลอยขึ้นมาเหนือน้ำขนาดนี้เลยครับ ที่สำคัญดูนี่ดูพญานาคครับ น้ำเกือบมิดคอพญานาคเลยครับ ถามเจ้าเป็ดเป็นไงมั่ง ได้รับความเดือดร้อนอะไรไหมเจ้าเป็ด เจ้าเป็ดสายตูดได้รับความเดือดร้อน เจ้าเป็ดเลยต้องย้ายบ้านขึ้นมาอยู่ข้างบนหมดเลย
อือฮึ
เห็นไหมเนี่ย
<chuckles>
น้ำเยอะมากเลย
น้ำมันทางกระกระสอบทราย
แล้วมาทางไหนคะมันไหลลงไหนคะ?
ขวดเป็ด
นี่ไง ไหลลงไปที่พื้นแล้วไหลเข้าวัดหมดเลยดูดิกูดนี่
ใครจะมาวัดต้นสนก็ต้องอย่างเงี้ยค่ะ ลุยน้ำค่ะ
น้ำมันก็ไหลเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
แม้แต่เป็ดยังเดือดร้อนเลยค่ะ
เห็นไหมคะ ผมจะมาคุยกับเจ้าเป็ดตัวนี้ดี